สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโล วันนี้เย็นๆวันที่ 12 กรกฎาคมกับเหตุการณ์บ้านเมืองที่ไม่ค่อยปกติ วันนี้คุณยายมาอัปเดตบอนสี ของคุณยายให้ท่านผู้ชมชมนะคะ เพราะ เดี๋ยวอีกหลายวันกว่าคุณยายจะได้ลงคลิป เพราะคุณยายมีธุระต้องกลับต่างจังหวัดด่วน วันนี้เลยคุณยายก็เลยมาทำคลิป ให้ชมน้องบอนสีก่อน เดี๋ยวจะคิดถึงน้องบอนสีของคุณยาย คุณยายเลยมาทำคลิปก่อน เพราะ อีกหลายวันกว่าคุณยายจะได้ลงคลิปแบ่งปันใหม่ คุณยายมีธุระจะต้องกลับบุรีรัมย์ คุณยายไม่ได้กลับบ้านมา 3-4 ปีแล้วเนี่ย ไม่รู้จะจำทางเข้า หมู่บ้านได้หรือเปล่า นี่นะคะ อันนี้ อมร คุณยายอัพใส่ให้น้องดู หน้าน้องแดงจึ้งมาก นี่นะคะ เย็นๆ คุณยายมาแบบเติมน้ำให้น้องเขาก่อน เดี๋ยวคุณยายไม่ได้อยู่หลายวัน เดี๋ยวน้องจะขาดน้ำ เดี๋ยวน้ำน้องจะแห้ง คุณยายก็เลยมาเปลี่ยนน้ำใส่น้ำเพิ่มให้น้องก่อน เพราะ กว่าคุณยายจะได้กลับก็น่าจะวันอาทิตย์ เดี๋ยวน้องจะหิวน้ำ เดี๋ยวน้องจะขาดน้ำ คุณยายก็เลยมาเติมน้ำใส่ อ่างให้น้องให้พอก่อน นี่ดูเทพใส่ลูกของคุณยาย ใบใหม่น้องมาฮาร์ปเลยนะ นี่ ดู ชายชนใบแดง ลูกไม้ดำคุณยายก็เริ่มโตแล้ว อันนี้ทองมาลินของคุณยายเนี่ย คุณยายไว้ในตู้น้องใบไม่เหลืองเลย ตอนอยู่นอกตู้เนี่ยใบน้องเหลืองสวยมาก ทองมาลิน ที่ลูกค้าเอฟของคุณยายไป โอ้ลูกค้าไว้ เลี้ยงนอกตู้ไว้กลางแจ้งอ่ะ โอ้ใบน้องเหลืองสวยมาก แต่ของคุณยายดูดิ ใบไม่เหลืองเลยด่างขาว คุณยายก็เลยเนรเทศน้องเอาตู้มาอยู่นอกตู้แล้ว นี่ลูกไม้ของคุณยายนะคะ ที่คุณยายแบ่งใบเดียวใบโตๆนั้นแม่เขา นี่ คุณยายเอาน้องออกมาไว้แบบนี้ละ ดูว่าน้องเหมือนจะ ได้ฝนแล้วน้องจะงาม พออยู่ในตู้อะใบน้องเหมือนไม่ค่อยจะงามเลย ใบน้องด้านๆยังไงไม่รู้เนี่ย ใบน้องไม่สวยเลย เหมือนน้องไม่ได้น้ำฝนอะได้แต่น้ำประปาแล้วใบเหมือนน้ำประปามันไปกัดใบน้องอะทำให้ใบน้องไม่สวยเนี่ย ใบน้องมันจะเป็นกระด้างกระด้างแบบนี้เนี่ย ใบน้องมันจะเป็น เนี่ย ด่างๆแบบเนี้ย ไม่สวย แต่ใบไหนที่คุณต้นไหนคุณยายมานอกตู้เนี่ยดู ใบน้องสวยมากเลย ไม่กระด่างกระดึ้งเลย นี่นะคะ คุณยายเอามาอัปเดตให้ชม เพราะเดี๋ยว อาทิตย์หน้ามั้งถึงคุณยายจะได้ถ่ายคลิปอีกรอบหนึ่งเนี่ย นี่ วันนี้คุณยายมาอัปเดตให้ชมก่อน ดูมาหน้าเมืองนนแผงของคุณยายดู ใบใหม่น้องมาเหลืองทองมากเลยสวยมากเลยเนี่ย ณเมืองนนแผงเนี่ย เจอแดดไปเหลืองอลาม นี่บอนสีของคุณยาย รอแบ่งปัน รอให้คุณยายกลับมาจาก บุรีรัมย์สักก่อนแล้วเดี๋ยวคุณยายจะมาแบ่งอีกนะคะ นี่น้องก็เริ่มโต ขึ้นมาเรื่อยๆ นี่นะคะ คุณยายผสมเกสรติดแล้ว คุณยายเอา เมล็ดน้องไป เพาะแล้ว เมล็ดธาตุบางแก้วกับอีกต้นหนึ่งนั่นคือทรัพย์นรินทร์ ผสมกับธาตุบางแก้วน่ะน้องติดแล้วน่ะเดี๋ยวรอแต่ ดอกน้องแตกแล้วเดี๋ยวคุณยายก็จะเอามาเพาะ แล้วจะได้ดูว่า ลูกเขาหน้าตาจะออกมา เป็นไม้กัดสีหรือไม้ป้ายไม้ด่าง โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายมา ถ่ายให้ชมบอนสี ก่อนเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณยายก็กลับบุรีรัมย์แล้ว เดี๋ยวอีกหลายวันกว่าจะได้มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมชม โอเคนะคะคลิปนี้คุณยายก็ขอจบคลิปไปกับณเมืองนนแผง เหลืองทองอลามสวยๆเลยนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณยายขาโลด้วยนะคะมีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะแล้วก็ให้มีโชคมีลาภให้ร่ำรวยในวันที่16กรกฎาคมนี้นะคะขอให้รวยทั่วหน้าทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าสวัสดีจ้า